ลงมา ลงมา ดีดตัวรอ ดีดตัวรอไว้ ดับเครื่อง ดับเครื่องให้หมด ดีดตัวรอไว้พร้อมลงเดี๋ยวจะบอกจะสั่งดึงเบรกเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะ เบรกให้สุดสุดสุด
เอาเหมือนไม่ยืนแล้วเฮ้ย
บอกให้สุด
ไม่ยอมทั้งที่ยืนเนี่ยไม่ยืนเอ้า
สุดสุดสิ
คือยกขาออกเลย
ดูแล้วอุ้มดีจังเลยนะ
เออ ยืนได้ก็ไม่ยืน
มันก็ไม่มีนะอากาศขนาดนี้
เหลือปกติมันหู
มันอย่างนี้แหละทำไมไม่ยืนเมื่อกี้นะ ยืนได้นะ
ผมว่าลงนี้ปลอดภัยกว่าไหม
แล้วแต่
เฮ้ยมันยังไม่นั่นนะ
เก็บร่ม
โอ้โหยังหนักเลยอะ
ยอด
ดูยอดนี่ไม่เท่เลยนะเว้ย
อะไรนะ
ไม่เท่เลย
ไปที่หนึ่งอยู่เลยครับ ไปแรกครับ
สี่แล้วสี่แล้ว
เฮ้ยแต่แถวนี้สวยกว่าเนาะ
จะยืนนะเบรกให้ลึกๆนี่แล้วเบรกอะเบรกให้ลงให้หมด
มันไม่มา
ขัดเลยมือเรา
โอเคผ่าน